ายมะพร้าวทำเอง เพิ่งไปทำมานะคะ <laughs> กระต่ายขูดมะพร้าวทำเองทำมือนะคะ ซื้อไม้มานานแล้ว ไม่มีเวลาทำสักทีวันนี้ก็เลยทำ แล้วก็เอามาลองใช้ดู ว่าจะขูดมะพร้าวได้หรือเปล่า <laughs> กำลังขูดอยู่นะคะ มะพร้าวเป็นมะพร้าวของเวียดนามนะคะ เป็นมะพร้าวแก่ น้ำกะทิไม่ค่อยสวย สีไม่ค่อยขาวเหมือนกะทิบ้านเรานะ แต่ว่ามันมันจะขูดเอาไว้ทำข้าวหลามค่ะ นั่งขูดอยู่ ทำไมถึงทำกระต่ายขูดมะพร้าว ก็เพราะว่าซื้อที่ขูดมะพร้าวแบบขูดมืออะ แล้วของสมัยนี้มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยทนเหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะ ของสมัยแต่ก่อนมันจะแข็งใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ไอ้ที่ขูดมะพร้าวที่เป็นขูดมืออะมันจะ มันจะอ่อน พอขูดไปสักพักหนึ่งคอมันก็จะแอ่นออกมาอย่างนี้ เราต้องคอยมางัด งัดไปงัดมาก็หักนะคะ ก็เลยทำแบบนี้เลยดีกว่า นั่งขูด นั่งขูดมะพร้าวอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทย ตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่น นั่งขูดมะพร้าว รอคนเข้ามาดูคลิป โอ้ เกือบเอามือซะแล้ว ของมีน้อยต้องเอาให้หมดนะ แม้อาจจะติดกะลามาด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกหนึ่งก็สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบเยนนะคะ ไอ้มะพร้าวแก่เนี่ย ของเวียดนาม จะขูดเอาไว้ทำข้าวหลาม เดี๋ยวจะไปตัดไม้ไผ่ญี่ปุ่นมาทำข้าวหลามนะคะ อันนี้นั่งขูดไปก่อน กะทิเวียดนามอ่ะ เอ้ยมะพร้าวเวียดนามนะ มันมากทุกคน แนะนำคนไหนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วต้องการมะพร้าวแก่มันๆเนี่ย มะพร้าวเนี่ยของเวียดนามน่ะ มันมาก แต่ว่าสีน้ำกะทิไม่ค่อยสวยนะ ไม่ค่อยขาวนวลเหมือนที่ไทย สีจะจางๆนิดนึง คนญี่ปุ่นสงสัยว่ามันพูดกับใคร <laughs> มันพูดอยู่กับใคร เขาเดินสัมโปะกันนะ เขาผ่านมาเขาแหงนมอง ว่าอีนี่มันพูดกับใครอะ กำลังไลฟ์สดอยู่นอกบ้านนะคะ บ้านก็จะติดถนนก็จะมีเสียงรถ เสียงนก ติดเขาด้วย มีเสียงนก เสียงรถ เสียงอะไรผ่านไปผ่านมา นั่งขูดมะพร้าว เพิ่งทำเสร็จ สดๆใหม่ๆเลยกระต่ายขูดมะพร้าว ทำแล้วก็มาลองวิชาเลยว่าจะใช้ได้หรือเปล่า โยกดู แน่นอยู่นะ พ่อปู่เห็นทำที่แรกบอกว่า ระวังมัน <laughs> ระวังมันล้มนะบอก พ่อปู่เป็นห่วงกลัวกระต่ายล้ม ยิบ อิว โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว แต่ก็เสียดาย เอาให้หมด โอ้ เกือบเอามือซะแล้ว เกือบได้สังเวยกระต่ายด้วยเลือด วันนี้นั่งทำกระต่ายตัวนี้ตั้งแต่บ่ายโมง เพิ่งจะเสร็จตอนบ่ายสี่โมงนะคะ ซื้อไม้มาไว้ตั้งนานแล้วว่าจะทำกระต่ายขูดมะพร้าวก็ไม่ได้ทำสักที วันนี้ฤกษ์งามยามดีก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ฮัลโหล เอาไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ นั่งกินน้ำมะพร้าวก่อน Coconut water อืม รสชาติใช้ได้อยู่ อืม โอเคเลยนะ มะพร้าวเวียดนามก็โอเคเลย มีหลอดไม้ไผ่มาให้ด้วย อืม อืม อร่อยใช้ได้ ยังเหลืออีกครึ่งนึง <chuckles> พอแล้ววันนี้เหนื่อยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขูดต่อ เดี๋ยวก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะทุกคนมาขูด มาลองกระต่ายเฉยๆค่ะ กระต่ายขูดมะพร้าวทำเอง นี่ <chuckles> ขานี้คือ ต้องได้เอาไม้มาขัดไว้เพราะว่ามันโยกนะ ตัดผิดไปสักหน่อย ด้านหลังโอเคเลยลงล็อกพอดีเป๊ะ ต่ายขูดมะพร้าว บาย Sirinan โอ๊ย <laughs> เกือบตั้งหงาย เกือบหงายหลัง โอ้ทำไมมัน อับ อับได้นะ อันตรายนะเนี่ย เกือบไปแล้ว เกือบขิด แสดงว่าขาข้างหน้ามันน่าจะสูงกว่าเขา ในวิดีโอ YouTube เขาบอกว่าให้เอาขาข้างหน้าต้องสูงกว่าขาข้างหลัง เราก็ทำแล้ว นั่งนั่ง พอนั่ง นั่งไปนั่งมา ระวังหงายหลัง ต้อง ต้องมานั่งฝั่งนี้ ใช้ต้องระวังนะ อย่าลืมตัว ถ้าลืมตัวถอยหลังไปเนี่ยมีหงายหลังแน่เลย <laughs> ค่ะ วันนี้ก็พามา ทดลองใช้กระต่ายขูดมะพร้าวที่ทำเองนะคะ ไปละ ลงไลฟ์ละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เอางานงอก งาน งานงอก ลงไลฟ์ยังไง แต่นานทีไลฟ์ นานๆทีไลฟ์ที ลงไลฟ์ยังไงล่ะทุกคน ช่วยด้วย